ไปไหน ยี่หว่าก็เลยรู้ค่ะ ว่าใช้ชีวิตแบบโสดๆมันดีตรงไหน
แต่งงานกับเรานะยี่หวา
แต่ช่อง YouTube พี่หวาชื่อรายการว่าโสดไปไหนนะ สรุปนี่ตอแหลเหรอคะ
เราก็อยากแต่งกับเธอนะ เราขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหมอะ
จำเราไม่ได้สินะ ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
เขาหมดรักลือแล้วแต่ลือหลอกตัวเองว่ายังรักอยู่เปล่าวะ
เรายังมี plan ด้วยกันอยู่ปะ
ให้เมบอก AI อัจฉริยะที่รู้ใจคุณมากกว่าใคร ช่วยตัดสินใจให้คุณ
เมย์